รถบัสคันหนึ่งวิ่งผ่านพื้นที่โคโซโวที่มีสงครามยาวนานของเล่นของเด็กชายในรถหล่นลงบนพื้นโดยไม่ตั้งใจทหารพิเศษรัสเซียที่เกษียณแล้วกำลังจะเก็บขึ้นมาทันใดนั้นกระสุนพุ่งเข้ามา รถบัสถูกกลุ่มติดอาวุธโคโซโวบังคับให้หยุดทุกคนถูกบังคับให้คุกเข่าเรียงกันเพื่อให้หัวหน้ากลุ่มหน่วยตรวจสอบในฐานะทหารพิเศษที่เกษียณอย่างลินเป่ยจึงถูกจับตามองเป็นคนแรกลินเป่ยหยิบเอกสารยื่นให้หัวหน้ามองเพียงแวบเดียวแล้วสั่งให้ลูกน้องตีเขาจนสลบเมื่อเห็นสถานการณ์นี้คุณยายข้างๆพยายามห้ามปรามแต่ตีด้วยปืนจนสลบคาพื้นในตอนนั้นมีนักบวชลุกขึ้นมาบอกว่าการกระทำนี้จะถูกพระเจ้าลงโทษหัวหน้าหน่วยชักปืนบอกนักบวชว่าตนคือพระเจ้าเมื่อเผชิญหน้ากับการดูถูกนักบวชไม่ยอมจำนน และยังพูดเยาะเย้ยอีกผลที่ตามมาก็ชัดเจนนักบวชถูกยิงที่ศีรษะหญิงสาวข้างๆเห็นเหตุการณ์บอกว่าตนเป็นเพียงหมอธรรมดาและมีใบอนุญาตผ่านจากผู้บังคับบัญชานักรบติดอาวุธรับไปแล้วไม่แม้แต่จะมองฉีกมันเป็นชิ้นๆทันทีจากนั้นใช้สายตาหื่นกามของเขาจ้องมองหมอหญิงอย่างไม่ละสายตาแล้ว